สี่คนอยู่ในร่มเดียวกัน again ค่ะ นี่นะคะ นักสร้างตำนานของช่องเราค่ะใช่ไหม
กูมันฉลาด แมวกูรูดกินเอง กูชอบอ่ะ แต่ไม่รู้ว่ามึงจะหวาน
ชอบ
อร่อยมันไอ้เต้าหู้มันไม่เหมือนที่ไทยอ่ะ มันอร่อยอ่ะ
โอ้โหนั่นอร่อยมาก
เราจะไม่พูดอะไรเลย มันหมายความว่าอะไร
กินนมตอนเช้าสองรอบแล้วเนี่ยขี้ไปรอบหนึ่งแล้ว ตอนนี้ปวดขี้ไปรอบที่สองแล้วค่ะทุกคน เชยเป็นไร ขี้ ฮ่าฮ่าฝนตกอ่ะ
เรียนจบปะ
สถานการณ์นี้เอาอีกแล้วนะคะ ร่มอันเดียวกับสี่คนเริ่มเลย
อุ้ยหลับ
สี่คนอีกแล้ว สี่คนอยู่ในร่มเดียวกัน again ค่ะ วาย
ร่มเหนียใหญ่สุดในห้องแล้ว
แล้วดูดิเพื่อนหนึ่งขั้นแบบถอดรองเท้าแล้วนะ วิ่งดีกว่าทุกคนเร็วกว่าเยอะเลย เห็นไหมบอกแล้ว มาถึงเร็วกว่า ยังไม่มา ควายเตียนควายเตียน สู้เขาเพื่อนๆ เจ๊เหรอ อีเตียนอีเตียน เย้ นี่ ง่วงมากง่วงสุดๆไปเลย แต่ก็คือยังนอนต่อไม่ได้เพราะว่า ต้องมีไปประชุม แล้วก็มีเรียนต่อ
提交到学院，最后就是会到我们辅导员这边来。
เพิ่งกินมันไม่ใช่หรอ กินข้าว ลงอาหาร ว้าว ดูเขาสิ
มึงแค่ตรงนี้พอตรงนี้มันหก
ไอ้ซุปเปอร์ชาย
เฮ้ยต้อง
มึง
What's your ETA
intro หน่อยสิ
หัวใจอีเจีย
What's your ETA
ต้อง intro หน่อย
Get up
กู
สิ
อ๋อนี่
อ๋อ เจอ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 อานากุกิเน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 คุกกี้ อย่าให้ฉันร้องเพลง
มันเข้าไปคุกกี้เลยนะ
อานากุเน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 คุกกี้จึงเจดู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 
เอาไปเล่นกับแมวกันปะ
ไป
แมว
<coughs> เสียงแหบเลยกูนี่นะคะนักสร้างตำนานของช่องเราค่ะ
ไม่
สร้างตำนานทุกคลิป ไม่มีคลิปไหนไม่สร้างตำนานเลยคนนี้
ป้าดารา หลังคลิปค่ะ
แต่มันเดินเข้าหาเร็วกว่าแต่ก่อน
มันรู้ไง
แกมันนางรู้มากนักมอมแมม
ตัวผู้ตัวเมีย
หยดเลย sorry
ตัวนี้น่าจะผู้หรือเมีย
เมีย เสียงเล็กนี้เมีย
อุ้ย ทำเสียงแอปเปิลให้ ไม่ใช่ไม่ใช่ เออ
โอ้โหอย่างงัดตา
นี่ถ้ามันเผลองับนิ้วเรานี่จบเลยนะ
ไปรับวัคซีน
ประกันนี่ได้ใช้แน่แม่งไม่รวมอุบัติเหตุแมวกัดนี่ก็รับไหม
น่ารัก เนาะ น้อง
นี่มัน
น่า
สะอาด
ตั้ง
รัก
น้องสะอาด
อุ้ย ขอโทษจมูก
โอ้ยทำไมน่ารักจังเลยอะค่ะ
อุ้ย
ขอจับไปให้เต้าหู้เล่นได้ไหมอ่ะ กูถ่ายมุมไหนมุมแบบสารคดีแล้วกัน
สารคดี
แล้วตอนนี้เราก็เจอเจ้าป่าแล้ว
วันนี้นะครับ
อุ้ยมันนอนเนาะมันนอนรอ
มึงช่วยเร็วๆหน่อยได้เปล่า
อีกซองด่วนค่ะอีกซองด่วน
มึงเจ้าป่าหิวแล้วมันไงเจ้าป่านั่นแล้วก็มาแอบถ่ายเจ้าป่า
เอาอีกซองด่วนค่ะวันนี้โอ้ไปรีด
เร็ว อุ้ยเจ้าป่าแอบมองกล้อง
เขาให้กินเยอะไม่ได้ไง
เดี๋ยวทำไมอ่ะอ้วนเหรอ
เดี๋ยวมันเป็นโรคไต
อ๋อ
อุ้ยแกมาเลียนิ้วฉันทำไม
ลิ้นมันสากกูจำได้
หมดแล้วครับ
อีกไหมคะ
บาย
มอง
หมดแล้วหมดแล้วโบเบ
หนูอย่าตวัดนะ อย่าตบนะ
โบเบ
สักพักน้องพุ่งเหลาออกมา
จับได้ปะไม่เอาตบ
ตบชัวร์ 100%
ครึ้มทั้งวันไปเลยสิคะวันนี้ ดีนะไม่ซักผ้าวันเนี้ย ไอ้เจ้าเมียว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  เมียวไปไหน กินไหม
โอ้ยไกลด้วยไอแมวจ้อม มืดเชีย
ไม่แน่ใจว่าอ้าอย่ากัด
ไม่งั้นเลยมันเดี๋ยวมันวิ่งหนี สิเพนยาหักนา
อร่อยเลยสิใช่ไหมล่ะไม่กัด
ไอตัวนี้นี่มันหน้ามูทู่หรือเปล่า
ขอรูปได้ไหมอ่ะ
น่ารักมาก
คุณ
ไม่ใช่มึงค่ะ
หมดแล้ว
จม อ้าว
ไม่อยากรูดอ่ะขี้เกียจ
ดูมันสิ เฮ้ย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 
เออดูมันสองตัวพร้อมกันเลย
มันเอาไปแล้วทุกคน มันเอาทิชชู่เราไปแล้ว เอา ไม่มีแล้วหมดแล้วจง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 
แกชักจะอ้วนขึ้นทุกวันทุกวันแล้ว
จับได้ไหมไม่เอาตะปบ
แต่หัวยังเล็กอยู่เลย
เมื่อกี้มันหยุมหัวกันเองแหละทุกคนแต่เราถ่ายไม่ทันอะ ไอ้ จมจม อันนี้ชื่อจมจมนะทุกคน ส่วนตัวนั้นชื่อแกงส้ม ไม่แกงจม แกงจมมานี่มาเมียวเมียวเมียวแกงจม จมจมอะแกงจมไง ไอ้จมกับไอ้จม
อันไหนแสบ
ตัวนี้แฉบกว่ามันเป็นจมจม แกงจม
แมวบอกไม่ถูกนะ
เอาละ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 อุ้ยยกขาเหมือนในโคล่าเลย น่ารัก โอ๊ย พอมอเปิดไฟแล้วดูสวยมาก
ซาลาลัง
ไม่ใช่คุณเธอค่ะ
ยายายโยนโยน
รักกันแหละ
ขนมความรัก ความรัก
ช็อกโกแลตติดฟันหรือเปล่าก็ไม่รู้
วาย เออ
ไม่อร่อย
อีกยี่ห้อนึงอร่อยกว่า
เนสเล่เท่านั้นที่จริงใจ มีไหมแถวนี้อยากเจอคนดี
เช้านี้มีไหมเอ่ย ไอ้ยัง 90ค่ะทุกคน 90
做什么饭？
อายุ บ๊ายบาย โอ้ยเหมือนน้องคนนี้เขินกล้องเลย เนี่ยพอไม่เอาโทรศัพท์มาก็คือน้องแบบมาหาเขินกล้องเหรอ เขินกล้องเหรอ
อะไรเลย เลยมาม่า
ๆโอ้ยลืมไปเอาไอ้นั่นอะไรนะไฟปี
นี่ค่ะทุกคน ร้านนี้ดีมาก หน้าฉันแบบดีเลย
เอาไปเลยสองนิ้วโป้ง
สองนิ้วโป้ง เออ
จริง เมื่อกี้ว่าวายยังบอกเลยว่าทำไมถูกจังวะ
ใช่ คุ้มจากตอนแรกที่ถ่ายอะที่นู่นอะ40หยวนจ้า อายุ อายุ อายุไง อายุ กินอีกแล้ว
เราจะกินยังไงอะ
จะกินอีกแล้วเหรอ บ๊ายบาย อะไรที่ลดราคาเนี่ยเห็นไม่ได้จริงๆเลย แล้วซื้อไปเป็นลังเลย แล้วเขาบอกมีอายุ2 เดือนเราโอเคโอเค20 หยวน แต่อันนี้มันอร่อยจริงนะ ท้องฟ้าน่ารักมากเลยวันเนี้ย ดูดิ น่ารักมาก
เฮ้ยอย่าตบดิ
โอ้ย
กินดีๆ กินดีๆ
เฮ้ยอีก นึกว่าให้ผม
จ้า等一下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 ใจเย็นๆรู้แล้ว等一下ใช่ไหม
แม่
เฮ้ยมึงดูมันกดเอง
เป็นไงล่ะฉลาดไหมล่ะ
กูให้ช้าเลย
เอาแม่
เอาแม่มา
เมมตรงหัวเปื้อนแล้ว
<laughs> แป้งทำมอมแมมหัวเปื้อน ไม่เอา ไม่เอา อย่า
เช็ดหัวน้องให้หน่อยได้ไหมวะ
ดีๆ หัวน้อง น้องกิฟ นี่น้องกิฟ นี่คนฉวย แล้วก็นู้นมอมแมม
กูมันฉลาด แมวกูรูดกินเองไม่ต้องเปลืองแรงกูจบ
เอาอีกนิดไหม
อ้วนแล้ว
ไม่เอา ไม่ตบ ไม่ตบ เจ
อุ้ย็
บ
อุ้ยเอ้ยอันนี้ก็เอาจริงนะเนี่ย
ดึง ดึง ดึง
เอาแล้ว เอาแล้ว คนสวยมาด้วยละ
13 ตัว เอาเลยเอาเลย
ดิฉันโดนแมวรุมค่ะทุกคน
แมวมอง มันดูคนสวยดิ
คนสวยของแม่
คนสวย คนสวย
แต่พักน้ำคว่ำอดแดก
น้ำมันจุ่มเท้า
เท้าจุ่มนะ นี่ดอกภาษาวิบัติไปหมดแล้วตอนนี้ แล้วตามันสีเดียวกันหมดเลยเนี่ย
อุ้ย
กินกินกินจัง
ดึงอะไรเหรอ หมดแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นางคนนี้ยุ่งกับเขาไปทั่ว ดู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 
มันมุดออกมา จับให้เต้าหู้กินแน่ รอเผลอสิสรุป เต้าหู้โดนแกล้ง
หน้ามันแบบเอาเรื่องมาก
มันจะหยุมหัวกูไหมนะ มึงดูมัน บอก หมดแล้วจะเสือกมานี่กูอีก นั่นนั่นเอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วนี่
เป็นไง
พูดเยอะ
เดี๋ยวโอ้ my god จะตาย ทำไมกูดูเหมือนเสียงตายขนาดนี้
เนี่ยเกือบตายแล้วเมื่อกี้
จริง มี KFC มาเปิดใหม่ด้วย เดี๋ยวดูดิมี KFC มาเปิดใหม่ มา โอ้ my god คนเต็มเลย
เขาบอกอยู่ตรงเนี้ย
โหดมาก
เขาแบบเข้มข้นมาก
แต่ละคนคือแบบ โอ้ my god
แบบคนก้าวข้ามผ่านเข้าไปนิดนึงไม่ได้เลยอ่ะ
ใช่
โดนล็อกคอแน่
ใช่ คือเขาไม่ให้เลยนะ ให้แค่เด็กอย่างเดียวอ่ะ
ใช่ค่ะ
คือเข้ามาเซเว่น แล้วคือ ของแบบเยอะมาก
สปาเกตตี้กุ้งกับไอ้นี่
อ๋อ
ซื้อข้าวมาเลยดิ
ยังไม่ได้กูโชว์ให้ดูแบบว่าเวลา
เดี๋ยวมาซื้อมันหรอก
เยอะมาก แล้วที่อ่ะถูกด้วย 4.2 เอง
ที่เท่าไหร่อ่ะ15หรอ
โอ้ my god น้องจีน
มึงเอาไปติดไอ้นั่นโต๊ะมึงได้เลย มีลายเดียว
5 หยวน น่ากินมาก ว้าอยากกินอันนี้อ่ะ น่ากินอ่ะ KFC KFC
我多几个给你们哦， <laughs> 外国的同学，
<laughs>
厉害哦，
漂亮吗？
漂亮漂亮，你们漂亮还聪明的很。
哎，
哪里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 ？
是云南大学的吗？
是的。
哦，厉害厉害，我们中国的都没有几个上云南大学，你们外国的，说明你们厉害哦。
<laughs>
ในที่สุดกูก็ได้กินแล้ว
ไม่กินของสดด้วยนะ
中国好不好玩？昆明好不好玩？人多哈，我多点签子给你们。
เย้บ๊ายบายกัน
好的，好的，
谢谢。
谢谢。
มึงเขาทำไว้แล้วไง
你用微信是吧？
เออแล้วมึงไอ้ดอกมาให้กูนะ
เหมือนอยู่ในดงคนจีนล้วนอ่ะ <laughs> ก็เหมือนจริง ถ้าตอนเสียงดังนี่อะไร
ใช่ เมื่อกี้เสียงดังมากจริง
ตื่นตาตื่นใจ จับไทยอ่ะ
你付了没有？
อันนี้มัน
付了没有钱？
ซื้อแต่ง ชอบมาก มันคือสิ่งที่กูโปรดปราน
เพื่อนแจกอาวุธแล้วค่ะ
เดี๋ยวให้ชิมเต้าหู้
สิ่งที่เฝ้าใฝ่ฝันรอมานาน
เป็นไง
มันได้เหรอ
จริงเหรอ
อร่อยเลยใช่ไหม
ขอกินอันนี้ก่อนนะ
แม่งชิมไหม
มันเหนียวแล้วมั้งไป กูชอบอ่ะ แต่ไม่รู้ว่ามึงจะหวานไหมนะ
เหมือนข้าวเหนียวบ้าน
ชอบอร่อย
หน่อย
อร่อยมาก
มึงลองชิมดิให้ชิม
อร่อยอ่ะ
เชี่ยอร่อยมาก
ใช่ป่ะ
ดีอ่ะ
เป็นไง
อร่อย
อันนี้ก็อร่อย
อร่อยให้ชิม
จริงเหรอ
ลองชิม
อร่อยใช่ไหม
อร่อยมากมึงชิม
เขาไม่ค่อยกินเต้าหู้
อร่อยมันไอ้เต้าหู้มันไม่เหมือนที่ไทยอ่ะมันอร่อยอ่ะ
อร่อย
มันแบบมันไม่แย่แย่
ใช่ อร่อยอ่ะโอ้โหนั่นอร่อยมาก
อันนี้สามอัน5 หยวนอันนี้
แตกยังไงวะ
มันจะกินเต้าหู้มันกินกับตะเกียบเถอะ เละ
ลูกใหญ่มาก ค่ากี่บาท60 บาท
12 หยวน
โอ้ยอวดอีปัง
ไอ้คนอร่อย
ให้ทายว่าเท่าไหร่ค่ะอีปัง12 หยวนเท่านั้นเท่าไหร่60ใช่ไหม
60
60 บาท
ไม่ถึง
มันคือต้นแปะกล้วยทุกคน เป็นต้นที่มีในโคนันแหละ ทุกคนแม่งเดินไปบอกทั่วห้องแล้วอะว่าอะไรนะ
อร่อยมาก
เดินไปบอกแฟงเดินไปบอกว่าเดินไปบอกทุกคนตอนเนี้ย เดินไปบอกมันในห้องน้ำไป
แล้วทำไมมึงปิดไฟเหรอแล้วมึงไม่ต้องกลัวประหยัดไฟห้องกูก็ได้เร็ว
โฆษณาต้องเข้าแล้วไหม
อะไรคะ
รีบไปบอกมา อร่อยมาก อร่อยเนาะ มึงมาเห็นอีกยี่ห้อนึงว่าที่อยู่ข้างๆนั้นเหี้ยไม่อร่อยเลย
ไม่ห้องกูก็มี
ไม่ใช่หมายถึงว่าอีกยี่ห้อนึงไม่อร่อยเลย
ก็เนสเล่อร่อยสุดแล้วใช่ไหม
มึงมันไปบอกทั่วห้องแล้วว่าอร่อย
กูอยู่ในห้องน้ำกูจะบอกเลยเหี้ย
เปล่า
เรายังวะ ฮะ
เห็นของถูกไม่ได้เลยนะพวกเราเนี่ย แดด Oh my god
เออกูเหม็นขนาดนั้น
แดดแรงมากจะดูแดด ถ่ายเห็นไหมไม่รู้แต่นั่นแหละแดดแรงมาก ก็ไม่ได้อยากจะอวดนะแต่ว่า นี่จ้า <laughs> ได้กิน
กินไก่ซอสแล้วก็กินผัดมะเขือเทศอีก
เออ
แต่ว่ามันเข้ากัน
ที่สุดแล้วเมนูนี้ the best สุดๆ ร้อนไม่ร้อนก็ดูเอานะคะ
我们有
เอออู้แดงมาก คือเราไม่ได้ลดแสงจริงๆ แต่ว่า ซื้อไม่ยอมเปิดไฟ แล้วคือแบบ VPN ก็เชื่อมไม่ได้ เจียมจอด เก้าอี้เล็กไม่พอ มึงไปคว้าเก้าอี้ที่ล้อหลุดมาทำไม วันนี้นั่งหลังเลยอะทุกคนคะ นี่คือสิ่งที่เราเรียนในคาบนี้ แล้วคือ โดนเราซื้อให้แก้มา3-4รอบแล้ว
เราจะไม่พูดอะไรเลย มันหมายความว่าอะไร จิตรกร
จิตรกรทั้งสองท่านนะคะ ตอนนี้ตั้งใจอย่างหนักเลยค่ะนี่โอ้ก็คืออยากบอกเราซื้อว่า เขียนคิ้วตัวเองยังเขียนไม่เป็นเลย ให้มาวาดรูปคิ้วทำไม เขียนของตัวเองอะดูดิยังเขียนไม่เป็นเลย นี่เขียนตามแบบโครงคิ้วล้วนๆ ไม่ได้วาดใหม่ไม่ได้อะไรเลย แล้วก็คืออีกอย่างหนึ่งลงทุนมากนะเชื่อปะลงทุนเดินไปซื้อไม้บรรทัด เพื่อที่จะมาวาดคิ้ว แล้วคืองงมากว่าวาดห่างอะไรขนาดนั้นก่อนของเอยยังติดกันอย่างเงี้ยแต่อีนี่คือห่างอะไรขนาดนั้นงงเหมือนกัน อุ้ยนี่ลืมซื้อมาจากในผินตัวตัวทุกคนน่ารักมากดูน้องแบบ เหมือนที่ไทยเลยที่ไทยก็มีอ่ะแต่นี่คือมันแบบกระจิ๋วหลิวมันแบบเล็กแค่นี้เองน่ารักเจ๊เคยแล้วทุกคนลาก่อนพอไม่สามารถจริงๆ
为什么？你有问题吗？
เขาตีกันแล้วค่ะทุกคน ไปเตรียมออก ไปหาอะไรกินกันเลยหิวแล้วดูนี่ ผมเพิ่งจะเป็นสิงโตเลย
แล้วนี่ฉากที่เลิกเลย
กินตลอด
没事没事，停那没事。你们吃啥？香辣。
放点萝卜，
要
番茄沙拉。
对，
鸡肉，鸡肉往外跑。
อ้วนมากเลยอะทุกคนเนี่ยนะ เราสั่งดินสอมาแล้วดูเขาห่อดีห่อแบบถามจริง
สั่งกี่แท่งนะ
แท่งเดียว ดูดิเห็นปะเห็นเงาไหมมีอยู่แท่งเดียวแล้วคือห่อมาแบบ กลัวดินสอพังแหละ โอ้โห
วุ่นวายดี
ก็เหมาะกับเป็นเมืองจีนเหรอมึง ประเทศจีนเขาก็แบบเนี้ย <laughs> ดูดิ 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 ดู
คนก็ข้ามรถก็ไปนะ
กินเถอะ
โดน
เผ็ดปะ
น้อยๆอ่ะ
นี่เราสั่งเธอล่าแล้วนะ
เรียกว่าเผ็ดนิดนึงสำหรับเรา
ว่าจะแบบ
เนื้อหด
1.5ได้เท่าไหร่วะมาแล้วอุ้ย 7.5
ไม่อยากกินอ่ะนี่คืออะไร
กลืนไง
อ๋อ
ที่พวกเธอเลือกกัน
ไม่ไหว
อ่ะเราสั่งชาเขามาแล้วทุกคนเราได้กินแล้วในที่สุดอ่ะ
แต่อร่อย มันผงเดียวกับที่ใส่ไส้กรอกเลย
ทำไมเวลาดึงมันลำบากจังวะอร่อยอ่ะ อันนี้มันคืออะไรนะมึงหมูสามชั้นเหรอ
หมูอ่ะหมูอะไร
อร่อยไหมกรึบกรึบอ่ะกึ่น
อยากกลืนอร่อยอ่ะแบบนี้เลยที่ชอบ กินได้อีก อร่อยจริง ชอบ
อร่อยอ่ะ
ไม่แปลกใจเลยทำไมคนจีนเลียไม้
เทอร่าที่ไม่ได้เผ็ดเลย
ใช่
เหมือนผงมา
ไม่ใช่ปลาหมึกนะทุกคนเห็ดเข็มทอง
อร่อยเนาะ
แต่อร่อยอ่ะ
อ๋อ
จบการรีวิวเพียงเท่านี้ทุกคน อร่อยมาก นี่ก็อร่อย มาละก็อร่อย ทุกคน เราได้ดูโคนันแล้ว ดูในไอชีเลยทุกคน
เรื่องมันยาวน่ะนะ เดี๋ยวไปถึงแล้วจะเล่ารายละเอียดให้ฟัง
แล้วก็ยังมีครัวกระใสโอ้โห สุดยอดตอนนี้สนุกแน่ เห็นไหม น้องเข้ามาในห้องแล้วเราคือผู้กล้าที่จับมัน เอาไปปล่อยไปบินข้างนอกแล้วนะ
หวังว่าคงจะไม่โฉบกลับเข้ามา
สักพักมีแมลงตัวใหม่เข้ามา
โอเค อ่ะ ไปแล้ว
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะดูไม่ยอมไปด้วย ดู
本期插卡口出现异常，打银行卡背面的服务电话，打银行卡背面的服务电话，或拨打银行卡背面的。如有疑问，请按网络对讲机与监控。
นางแบบเขาเป็นไรอ่ะดูเออ โอ้คน เขาเป็นตรงนี้น่ารักมากเลยอ่ะ ดูนี่ น่ารักอ่ะ
โรแรงแสงทั้งวันแล้ว เรียบร้อย
อันปาก้า
อันปาก้าเดี๋ยว
แป๊ะ
เดี๋ยวคุณหน้าตาเป็นไง
อย่าเล่นดิเขิน
อุ้ย